ขอให้ พวกเรานั้น จงพิจารณาว่า โลกนี้ มันเป็นของธรรมดา คนร้อยคนนั้น ก็คงมองเรา เป็นร้อยแบบ ไอ้ครั้น จะให้เรา ไปเป็นทุกแบบ ตามที่เขามองนั้น ก็คงไม่ไหว เพราะว่าแต่ละคนนั้น ย่อมรู้สึกนึกคิดปรุงแต่งกับเรา ตามจิตตามใจของเขา ถ้าเราไปรับ เอาอารมณ์คนทั้งหลาย ทั้งร้อยอารมณ์นั้น มาเป็นที่ตั้ง ของเรา เชื่อได้เลยว่า พวกเราทุกคนในแต่ละวันนั้น ก็จะมีแต่ความทุกข์ หาความสุขไม่ได้เลย เพราะว่าคนนั้น ถ้าเขาชอบเรา แม้เราจะทำผิด เขาก็ยังชอบ ถ้าคนไหน ที่เขาไม่ชอบเรา ให้เราทำดีกับเขาให้ตาย เขาก็ไม่ชอบเรา เพราะฉะนั้นแล้ว ขอให้เราจงพยายาม เปลี่ยนแปลงตัวเราเองนี่แหละ ไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงคนอื่น เพราะคนอื่นนั้น เราไม่สามารถ ที่จะไปเปลี่ยนแปลง คนเหล่านั้นได้ เพราะฉะนั้นแล้ว เหมือนที่บอกแล้วว่า คนร้อยคน ก็คงมองเราเป็นร้อยแบบ ไอ้ครั้นจะให้เรา ไปเป็นทุกแบบ ตามที่เขามองนั้น ก็คงไม่ไหว แต่ถ้าเขาว่าอะไรมา เราก็ต้อง ฟัง เมื่อเราฟังไว้ ถ้าเราไม่ดี เราก็รู้จักแก้ไข แล้วเราก็ทำดี ตามแบบของเราไป แค่นั้นก็พอ เช่นเราอาจจะใส่บาตร รักษาศีล เจริญภาวนา หรือทำอะไรก็แล้วแต่ ที่มันเป็นความดี เมื่อเราทำไปแล้ว เราไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน หรือแม้แต่ตัวเราเองนั้น ย่อมไม่เดือดร้อนไปด้วย ขอให้เราจงไตร่ตรอง พิจารณา ก่อนที่เราจะไปติเตียน หรือไปว่าคนอื่นเขา คนที่เราต้องติเตียน หรือบอกกล่าว ก็คือ ตัวเราเองนี่แหละ ถ้าเราสามารถ ติเตียนตัวเราเองได้ ว่าตอนนี้ อารมณ์เรา นิสัยเรา เป็นอย่างไร ถ้าเรารู้เท่าทัน ในอารมณ์ทั้งหลาย ที่เกิดขึ้นนั้น เราก็จะสามารถ แก้ไขและเปลี่ยนแปลง นิสัยหรืออารมณ์ของเราได้ เรารู้ทุกคนว่า เรานั้นยังมีโลภ มีโกรธมีหลง แต่ถ้าเราสักแต่ว่า รู้อย่างเดียว แต่ไม่มีการเปลี่ยนแปลง และปรับปรุง นิสัยของตัวเราเอง มันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรขึ้นมาเลย เพราะฉะนั้นแล้ว เราจะดีเราจะชั่ว ไม่ใช่อยู่ที่คนอื่น แต่มันอยู่ที่ตัวของเราเองนี่แหละ ว่าเราจะไปดี หรือไปชั่ว เราก็ลองทำดู